สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wènwěr วันนี้นะคะเราจะมา
สวัสดีค่ะ เวิ่นเว้อ
react เพลงของ dewjirawat ก็คือพระเอก F4Thailand นั่นเองจ้ะ ชื่อเพลงว่า IntheWind ซึ่งก็คือปล่อยมานานมากแล้วนะ
ไปไปรอช้า
แล้วเราก็ตั้งตารอคอย <laughs> แต่คิดว่าน่าจะโดนนะโดนลิขสิทธิ์ใน YouTube
เราน่าจะโดนลิขสิทธิ์แหละเออ หล่อมาก
อ๋อหล่อมาก
ก็คือเป็นเพลงประกอบซีรีส์ใช่ไหม่
ใช
อ่ะเอาหมอนให้เพื่อนแล้วไป
โอเคอันนี้
หล่อมาก
หล่อมาก
แล้วชุดขาวทุกคน ดีมาก
โอ้ เขาดีมากจริง
เขาถ่าย MV มาดีมากเลยนะ โอ้ยเพลงดีอ่ะ ขอเป็นที่พักในเวลาที่เธอเหงา ไม่ เราจะต้องไม่เป็นคนแก้เหงา
ตอนฉากเนี้ยฉันเขินมากเลย โอ้ย หล่อ
มีคนตายแล้วหนึ่ง
พอมากเพลงเนี้ย
คนแรกมันหล่อขนาดนี้วะ
หล่อมากเลย ใจฟู
แล้วแบบโทนผ้าคือยิ่งส่งให้เขาดูมีความละมุนแบบ
ดูอบอุ่น
หล่อผู้ดีมาก
เขิน
ชั้นสูง
คุณชายอ่ะ
<laughs>
เนี่ยแบบเขินเลยไม่รู้ โอ้ย
ดูรวยอ่ะ
F4 ไง เออ
ดูรวย
ดูรวย โอ้ โคตรเจ็บ
หัวโขกไปหนึ่ง
อย่ามองแบบนั้น เขินขาบิดเลย โอ้ย
หล่อมากพูดเลยหล่อมาก
ดีมากเลยดิวเอาโฆษณา โอ้ยดี
หล่อมาก มากมาก
ที่สุด ที่สุดของที่สุด
ละมุนมาก MV คือยิ่งส่งให้เขาดูหล่อ
ใช่
ดูดีดูละมุน
คือแบบ เฮ้ยตัวเหี้ย
เพลงมันจริงๆอะความหมายอะ จริงๆก็กูก็ไม่ได้จับความหมาย
กูกำลังหวีดเขาอยู่กูก็เลยไม่ได้ตั้งใจฟังเพลงมาก
เออ ดูแต่ภาพ MV อยู่ ไม่ได้สนใจมากคือมันไม่ได้ดูแบบ
แต่
ชาแบบเศร้าแบบร้องไห้อะแต่อย่างที่เท่านั้นที่ฉันลองไปว่า
เป็นที่พักเวลาที่เธอเหงา
เธอเหงา มันจริงๆมันก็มีความไม่เนี่ยแต่เหมือนความรู้สึกของคนร้องมัน
ไป
feel เหมือนแบบฉันเต็มใจที่แบบ แค่ได้อยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยอยู่ข้างๆเธออะไรอย่างเงี้ย
ที่จะทำ ก็เป็นแบบนั้นไงก็เหมือนตัวดิวอ่ะ
เป็นตัวของเขา
ก็เป็น
ตุหมายถึงว่าเป็นเพลงที่เหมือนแทนความรู้สึกของตัวละครตัวนั้นอะไรใช่ไหม
ในตัวละครอ่ะ ฉันว่าน่าจะประมาณนั้นมากกว่าในความรู้สึกเรานะ ก็เอาเป็นว่าอย่าลืมไปฟังกันนะคะช่วยปั่นวิวให้ดิวหน่อย ขายตรงๆเลยแล้วเนี่ย
เชื่อว่าทุกคนน่าจะฟังไปแล้วเพราะว่าจริงๆเราก็เห็นคนหวีดความหล่อเหมือนเห็นภาพอะไร
ใช่
ที่อยู่ใน MV อยู่นิดนึงแต่ว่าไม่เคยฟัง
แต่เพลงเพราะมากเลยอะ อาจจะเป็นที่พักเวลาที่เธอเหงาอะไรสักอย่าง
มันฟังได้เรื่อยๆนะเพลงอ่ะแบบไม่หนักไปไม่อะไรไปอย่างเงี้ยฟังเบาๆชิลๆอะไรอย่างงี้
ใช่อย่าลืมไปฟังกันอีกนะคะทุกคน
ใช่
ใช่วันนี้เราสองคน
เราสองคนนะคะจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม Facebook Twitter ของพวกเราด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย